สวัสดีค่ะพี่น้อง สุผู้สุคน มื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ พาเข้าโคกเข้าป่าคือเก่าเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มากับยายใหญ่ มากับยายใหญ่ แล้วให้บ่าววิทย์พัก เมื่อย เมื่อยเพราะว่ายกของหนัก แล้วก็ฉีดวัคซีนบ่ทันครบ 10 มื้อ เขามีระยะเวลาคือกันเนาะพี่น้อง ไอ้เรื่องฉีดวัคซีนเข็ม 2 นี่ ฉีดแอสตรานี่ พอดีมายกของหนัก ยกเข่า ยกเข่าแล้วเมื่อย สาวเจ้ยก็เลยให้พัก แล้วยกไปยกท่อ ท่อเฮ็ดท่อไอ้ห้องน้ำ พอดีไปเพิ่มท่อ ไปยกซอยเขา ยกของหนัก คันแม่นเฮ็ดแบบก๊อกๆแก๊กๆมาหาเห็ดจั่งซี้ สิบ่เมื่อยปานใดดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่าพอดีไปยกของหนัก ยกเข่าขึ้นเข่าลงจั่งซี้ เลยเมื่อยก็เลยให้พัก อ่ะ พักไปก่อน <coughs> กินข้าวบ่แซ่บนำ เข็ม 2 กินข้าวบ่แซ่บ เมื่อย แล้วก็ปวดแขน ไปเบิ่งไปลุ้นกันเลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้มากับยายใหญ่สิหมานหรือบ่หมาน มาหาเห็ดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก็สิได้เซาหาแล้วแหละ อีกโค้งสุดท้ายอีหลีแล้ว เดี๋ยวก็สิได้ไปกลนปู ห่วย เสียงผู้ใดล่ะ เมื่อกี้เสียงยายจาเมกา อ้าว พอแล้วค่ะพี่น้อง ดอกแรกแหกหมาน เห็ดไข่เขียว โอ้ย ดอกตูมๆน้อยๆ มันหมานมาเรื่อยๆเด้อ ยายจาเมกาลาวก็มากับรถตาเพ็งสายเลาะ ลาวนำก้นมา มื้อนี้ก็คนหาเห็ดบ่หลาย แต่ว่ามื้อกี้เข้าป่ามาเห็นเขาเยี่ยงออกไป ได้ครึ่งตา มีแต่เห็ดไข่เขียวล้วนๆ สิเหลือบ่น้อ จ่งไว้ให้สาวเจ้ยบ่น้อ ไปลุ้นเรื่อยๆค่ะพี่น้อง บักอึน้อย ดอกที่สอง เห็ดข้าวแป้ง เห็ดดิน สองดอก ย่างเรื่อยๆ เห็ดดิน ดอกตูมน้อยๆ ได้ยินเสียงหยังบุซักจึกจึกจึกพี่น้อง โอ้
สวัสดีจ้า
ยายจาเมกาพามอนนี่เอง หมานๆเด้อยาย
จ้า
มาจักคนมื้อนี้
มาคือเก่า สี่คนคือเก่า
อ้ายมาสี่คน หมานๆ หมานๆ หาเรียงแถวกันไปนี่แหละค่ะพี่น้อง นี่พ้ออีกแล้วดอกหนึ่ง เห็ดไข่เขียว อุ้ย ดังตบเลย ดอกงามๆ ดอกหนึ่ง โอ้ ดอกน้อยๆ ตัวนี้ อันนี้เห็ดบักอึ เห็ดดิน เห็ดข้าวแป้ง โอ้ ได้บ่ล่ะ ตูมเห็ดไข่เขียว เห็ดน้ำหมากกำพร้า ได้ข่าวว่ายายๆหมานได้หลายล่ะ เห็นเพิ่นฮ้องบอก นี่ดอกตูมงามๆค่ะพี่น้อง เห็ดไข่เขียว นี่อีกตูมหนึ่ง เห็ดไข่เขียว อ้าว มาพ้อกันแล้วค่ะพี่น้อง ตาเพ็งสายเลาะ
สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ มันหมานเด้อ มาฮอดโดนยัง
มาฮอดวังหนึ่งครับ ผมลงรถมาครับ
โอ้ มันหมาน มันหมาน เอา พ้อเห็ดหยังล่ะ
เผิ้งขี้จวก
โอ้ เห็ดเผิ้งขี้จวก <laughs> อ้าว มันหมานจ้า ให้เบิ่งของใหญ่ๆ บัดนี้ ป๊าด ใหญ่ๆ หมานเลย น่ะ หมาน หมาน หมาน
หายนะบ่าว เอ้อ เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆ
หาไปเรื่อย
ๆ ดอกนี้ดอกดีๆ เดมือไป ตำเอามันแตก
นี่ เสียงใหญ่ บักอึ เห็ดบักอึ เห็ดดอกบักบวบ เอิ้นบ่คือกัน สิว่าเอิ้นบ่คือกัน เอิ้นบ่คือกัน เพิ่นว่า นี่ตุ้มเห็ดไข่เขียวค่ะพี่น้อง อ้าว ยายๆ หลอดเอาเห็ดหยังน้อ เห็ดบักอึ ดอกบักอึก็เอาดอกบักอึนี่แหละ เอาทุกอย่างที่กินได้ เก็บเก็บ ยายๆ เก็บ แซ่บคือกัน หวาน เก็บเรื่อยๆ หำมอม เห็ดน้ำหมาก เห็ดดิน นี่ เห็ดไข่เขียว สิออกเรื่อยอยู่ เห็ดน้ำหมอกนี่ บักอึ
หานี่เด้อ
ขุดอะไรยาย
ขุดอะไรอะ เขาเรียกอะไรอะ อะไรอะ เดี๋ยวก่อนนะ คิดก่อน
บึ้ง
บึ้ง โอ้ ตัวบึ้งจ้า ไหนล่ะ
อุ้ย ไปหาจุกตัวถีบเลย อื้อใหญ่ เออ บักอื้อใหญ่ๆ คือยายเลิศเมื่อวานนะ จะแซ่บ ความสวยงามและลึกลับของเครือไม้
ให้สู
ให้เบิ่ง ให้ยายเบิ่งแน่จ้า
ยายเลิศ
จ้า
ผู้นี้ยังอยู่ถึงๆ
จ้า
นี่
โอ้ย ไปตานอนเลยเนาะ
อุ้ย
จ้า ให้มา
ไปตาลิงหลาย
ไปตาอันนี้เนาะ จ้อย เล่นก่อนเป็นหยัง
ไปตาง่อยเนาะ
ไปโทรศัพท์ให้ไปโอนให้ข่อยแน่เด้อ
มาเล่น
คือโอนไหมล่ะ
มาเล่นๆ เด้อพี่น้องมื้อนี้ มาหาเล่นหาหัว
เบิ่งก่อนสิขึ้น
โอ้ ของดีลงฤดูพี่น้อง อุ้ย บักผีพวน บักผีพวนสุก โอ้ย นี่
กินน้ำแน่
มา
หายหมามืดหน่อย
นี่ เห็ดไข่อีกดอกหนึ่ง ไข่เขียวงามๆค่ะพี่น้อง
กินซะ
เห็ดไข่เขียวกำลังตุ่มหน่อยๆอยู่ทางนี้แหละ ที่ล่ะ ตุ่มเห็ดไข่เขียวเลยนี่พี่น้อง หน่อยกระเดียง โอ้ยยุงหลาย เห็ดดิน เล็มเล็ม ดอกตูมเห็ดกระเปียก หายให้กันล่ะ นี่เห็ดเขาไข่ดอกหนึ่ง ดอกงามๆค่ะพี่น้อง ตูม อยู่ในขวยหมด เห็ดไข่เขียว เห็ดดิน ตูมเห็ดไข่ขาว อู้มีสามจุ่มตัวนี้ มันหน่อย
หารถสิหาแน่
จุ่มหนึ่ง
ตุ่มหนึ่งสองตุ่มหรอ
อืม
ได้ทำบุญโอ้ยได้
เห็ดดิน โอ้ดอกหน่อยๆยามใดสิเต็มตาเนาะนี่เนาะ หวี โอ้ โหเห็นสามดอก ดอกของเทา โคกัน ผีดอกหนึ่ง ตูมก็น้อยหน่อย ตูมดอกหนึ่ง ตูมเห็ดไข่เขียว งามๆ ตูมน้อย นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องเจอเธอเลย ดอกนี่อุ้ย สุดยอด ปีดถอกกูปาดบ่ต้องตัดขาเลย พอดีเป๊ะ
เจ้าของมันไม่ได้หาพอตอนนี้สิ แล้วก็จมไม่รถอะไรสวยก็ให้เจ้าของบ่
อื้อเอาแบบอื้ออื้อ ดอกหนึง ปาดดอกนี้งามๆ อีกดอกหนึงพี่น้อง เห็นบ่ แดดส่อง โอ้ยเหลื่อม นี่อีกดอกหนึงค่ะพี่น้องเออ เออ ตุ่ม นี่เห็ดหยัง เห็ดข้าวแป้ง ดุดขึ้นนะ ขวยจิโปม
นะ
ยายเลิศ
จ้า
แต่คือเพิ่งเงอเลยนี่
เห็ดนะ
เฒ่าแล้วนี่ โอ้ บ่แม่น
เห็ดหยังล่ะ
บ่แม่นหำมอม
หำมอม
บ่แม่น ได้สิเหลียวเห็น อยู่นำป่าหญ้า หญ้ากะหญ้ามีดแถ
เห็ดหยังล่ะ
นี่ดอกหนึ่ง ดอกบานถืกแดด อึบ หอมแบบนี้ อ๋อ คันดอกบานขึ้นตาแน่ล่ะพี่น้อง เห็ดดิน เห็ดข้าวแป้ง แตกเขิบ ตูมนี่น้องขี้ดินทราย โอ้
จะส่งก็หาอยู่
ขาอวบๆ อ้วนๆ อ้าว พี่น้อง พ้อของดี อุ้ย ผู้ใดล่ะเก็บเห็ดมาถิ่มไว้จังซี่ เออ เสร็จสาวเจ้ยเด้อบัดนี้
จ้า นี่ได้ดอกหนึ่งเด้อจ้า
โอ้ย ของยายจะมากะตัวนี้
หายถุง
ผ่ากระตาน้ำตาทอง เห็ดข้าวแป้งก็ต้องค่อยๆ บ่าย อย่ามันขัว เผิ้งหวานแท้ๆ เลยนี่ โอ้ย โอ้ย เห็ดน้ำหมาก ห่างๆ ล้างได้อยู่ดอกว่า ตะเลตุนดิ โอ้ บ่เอาดอก เห็ดเผิ้งตอง เอาแล้วดอกหนึ่ง เห็ดเผิ้งข้าวก่ำ เหลือหลายบ่น้อ เห็ดดังแห งามๆ อันนี้มีรสชาติขมเล็กน้อย มื่นๆ กรุบๆ กรอบๆ แต่หมากห่างๆ ห่างเหิงเก็บเอาเบิดแหละ ดอกไงห่างบ่ เอาทุกสภาพ
เนาะ
นี่หยังใหญ่ๆ ตุ้มเห็ดข้าวแป้ง
เนี่ย <laughs> โอ้ย ซ้ำเนาะ
ได้บ่ดอกนี่ แล้วพี่น้อง ตุ้มเห็ดไข่ขาว ดอกงามๆ อีกตุ้มหนึ่ง นี่โคน ดังแห เห็ดผึ้งหยังเนาะนี่เนาะ เห็ดผึ้งข้ามหน่อยบ่นี่ อยู่หน้ากกใหม่ ข้ามหน่อยอีหลี เห็ดผึ้งข้ามขาหน่อย ยายๆ พ้อหยัง
เห็ด
เห็ดหยัง
เห็ดเขาไข่จ้า
ให้ โอ้โห มัน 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 เอา เก็บเลยยาย เนี่ย เออ หอมเนาะ
เฮ้ย สุดยอด ดมสิ
เอา ใส่นี่นี่ เออ <laughs> ยายๆ ว่าพ้อเห็ดไข่ดอกใหญ่อีกแล้ว ยายๆ คือเห็นหุง คือตาดีแท้
เห็ดปวก
ให้ โอ้ เห็ดปวกเราก็พ้อตั้งสองดอกล่ะ อุ้ย งามเนาะ โอ้ย จะแม่นของ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง อุปสรรค นี่ บ่คือบาววิทย์ อ้าว โอ้ย งามเนาะ เอ้า เก็บ หมาน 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 พอมีแฮงมา
พอมีแฮง
โอ้ย ได้ป่น ได้ลาบ
เออ ได้ป่นได้ลาบแล้ว ได้พอแกงแล้วพี่น้อง
เฮ็ดทำมอง
เห็นไหมจ๊ะ
เห็นบ่ บ่เห็นดอก เห็ดไข่ พ้อแต่เหลืองอีหี
พ้อแต่เห็ดไข่
อุ้ย พ้อไข่ดาวสองดอกพี่น้อง นี่ นี่ นี่
เขาเอิ้นเห็ดอะไร
นี่ เห็ดละโงกเหลืองสิจ้า ใหญ่ๆ
ไหน
นี่
เออเหอ สุดยอดเลย
คือไข่ดาวเนาะ
เออ หาเบิ่ง หาเบิ่งหมู่มัน
โอ้ย ขันมันบาน
เข้าไปเลิกๆ
ขันมันบานปานนี้ล่ะ มันสิมี
โอ้ย บ้านๆ มันก็มีไข่ด้วย
แม่นบ่ นี่ ตุ้มเห็ดไข่ขาว งามๆ หอมๆ เลยพี่น้อง เห็ดน้ำหมาก ฮะ ใกล้สิเมือแล้วแหละพี่น้อง ก็ละ 5 โมงกว่าเกือบเที่ยงละ เห็ดน้ำหมาก มดคือหลายแท้ เห็ดไข่ขาว ดอกตู้ งามๆ เห็ดไข่เขียวอีกดอกหนึ่ง มืด วันนี้ห่มใหม่ งามๆ เลยพี่น้อง แวบ ล้างแล้วแกงรวมก็แซ่บคือกัน เห็ดหำฟาน เห็ดหำมอม ไปสิไปเฮือนแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งสรุปเห็ดใส่ถาดอยู่พะเฮือน ของใหญ่ๆ ประมาณอยู่ พอแกงอยู่ ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนละ ใส่ผ้าถาดละ ได้หลายเติบอยู่ ได้พอแกงอยู่ค่ะพี่น้อง บ่ได้ฮองกะต่า ฮองกะต่าน้อยๆ ใบไม้สองสามใบ ถือว่าหมานอยู่ เห็ดไข่ก็พอได้ป่น ดอกงามๆ จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เลยเด้อค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ค่ะ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เบิ่ง พอได้ป่น พอได้แกง หมานๆอยู่